สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานชีตลิงก์ข้าม ลิงก์ข้ามชีตนะคะ กรณีนี้เราจะทำเราจะทำเพื่ออะไรนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ลิงก์ข้ามชีตนะคะ เนื่องจากว่าไฟล์บันทึกบัญชีนะคะ เป็นไฟล์ที่มีชีตเยอะมากนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงทำสารบัญนะคะ เป็นลักษณะของลิงก์ข้ามชีตขึ้นมานะคะ เช่นนะคะ ทุกหน้าจอจะมีชีตสารบัญเป็นชีตเริ่มต้นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะไปที่งบทดลอง เราก็กดที่งบทดลองเลยนะคะ ลิงก์ก็จะมานะคะ ทีนี้เราจะไปชีตอื่นนะคะ เราก็ มากดเลือกนะคะ ชีตสารบัญตรงนี้นะคะ จะมีทุกชีตนะคะ สารบัญตรงนี้ เราก็กดไปที่สารบัญก่อนนะคะ แล้วก็ไปรายละเอียดประกอบรับสมมุตินะคะ ไปรายละเอียดประกอบรับเสร็จกลับไปสารบัญก่อนนะคะ แล้วก็ไปรวมบันทึกปีนะคะรวมบันทึกปีเสร็จกลับไปที่สารบัญก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ชีต งบทดลองนี้นะคะ เราก็จะกดกลับไปกลับมาในลักษณะนี้นะคะ การทำลักษณะนี้นะคะจะเป็นการเรียกว่าเราไม่ต้องไปหาทีละชีตทีละชีตตามที่เราอ่านนะคะ เพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการไปชีตอื่นจะอยู่ที่ชีตสารบัญนะคะ ชีตสารบัญตรงนี้เราต้องกลับมาที่ชีตสารบัญก่อน แล้วเราค่อยไป ชีตอื่นๆนะคะ